นะเพื่อน
อะไร
นี่เราอยู่ด้วยกันมาได้20 ปีแล้วนะ
20 ปีที่อยู่ด้วยกันตลอดไม่เคยห่างกันไปไหน
เริ่มเรียนพร้อมกันแล้วก็เรียนจบพร้อมกันจนวันนี้นะมีเด็กเห็นไหมศิษย์รุ่นใหม่มาแทนที่เราแล้วเพื่อน
ใช่ ใช่
รักกันมากเลยตายแทนกันได้
เรารักกันตลอดชีวิต
เออแกชื่ออะไรนะ
เลิกคบแม่งพอดีไหมกูเนี่ย
ใช่ชื่อนี่ไหมอโนอ่ะชื่ออโนปะ
ไม่ใช่ ชื่อว่า อะไรนะยอดรัก
<laughs> ชื่อยอดรัก นี่ยอดรักจดหมายที่สักกลินส่งมาเนี่ยฉันฝากไว้ให้เพื่อนเก็บไว้ให้ดีๆนะเดี๋ยววันนี้น่ะเราจะเดินทางเข้าวังหลวงไปหาสักกลินไปสมัครเป็นทหาร เมื่อเช้ามืดนะฉันได้กราบลาหลวงตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็บอกหลวงตาเอาไว้ว่าเราจะไปเป็นทหารเอาไว้ได้ดีเมื่อไหร่ก็จะกลับมาตอบแทนพระคุณที่หลวงตาได้ให้เรากินข้าวบูดก้นบาตรและก็ได้เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ ไปตะวันใกล้จะตกดินแล้วเรารีบเดินทางกันดีกว่าเพื่อน อยู่นี่ห้ามดื้อห้ามซนนะรู้หรือเปล่า เดี๋ยวเรียนจบแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปเป็นทหารนะ
ฟัง เสียงร้องในของเจ้าภาพ
มนรัก มาแล้ว เอ๋ยเอ๋ย เอ๋ย มนรักมาแล้วดวงแก้วมาด้วย น้ำเพชรคนสวย มากันทั้งสามพี่สี่คนเล็กพระเอกสอนรามของกราบงาม ด้วยความเต็มใจ ขอกราบที่ตักผู้เป็นเจ้าภาพขอกราบขอกราบขอไหว้ ขอไหว้ คุณปู่คุณอาคุณย่าคุณยาย ทั้งหญิงชายขอไหว้ทุกคน สอนรักขออวยพร ให้กับคุณยอดขวัญ คุณสมพงษ์ หรือไทยสกุลให้กุศลนำหนุนให้ร่ำรวยรู้รา อีกทั้งคุณสมศักดิ์คืนนี้ท่านก็มาให้ท่านสุขราให้ราเบิกบาน ขอไว้พรเป็นกรอนแลให้หนุ่มสาวเท่า แก่พ่อแม่ทั้งหลายชายหญิงนั่งโปรดฟังบรรยายให้ท่าน ทั้งหลายจงคลายนิวรณ์ให้ท่านสมหวัง ดังตั้งมโน ให้ท่านสุขโข สโมสรให้ท่านสุขใจ เมื่อแบงให้พรอย่าได้เดือดร้อนไปทุกเวลา อีกครั้งอายุ จงอมตะ ขอให้วันนั้น ท่านจงผ่องโสภาอีกทั้งกำลัง และวังชา ทั้งโรคโรคาอย่าได้มา รบกวนขอให้ท่านนี้จงมีเงินใช้ มีห้างใหญ่ๆมีไรนาสวน รถบัสรถเบนซ์เต็มขบวนทั้งหมด ทั้งมวลให้ท่านจงมี ให้ท่านเป็นเศรษฐี มั่งมีเงินคลัง มีบริวารพร้อมสะพรั่งมามอบเป็นค่า ให้บุญจงได้สนอง ให้เงินทอง ไหล มา คิดสิ่งใด ที่สมใจ เจตนา ขอให้ทุกท่าน จงก้าวหน้า ก้าวหน้ายืน นาน
ขอบคุณครับเสียงปรบมือที่มอบให้กับพระเอกศรรามขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณเจ้าของรางวัล
และขอบคุณเจ้าของรางวัลด้วย
ขอบคุณครับ